สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตน้องวันกันนะ ขณะนี้น้องวันก็ มีไข่ที่ พอสมควรนะ เยอะไหมครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ นี่จับได้มันพร้อมกับน้อง ก่อนน้องวันหนึ่งวันนะเนี่ย ไข่เยอะมากเลย ไม่เอาไม่เอาเราอัพเฉพาะน้องวัน วันนี้ลูกชายอยู่ด้วยนะครับวันนี้นอนดึกหน่อย
เนื่องจากวันนี้คือวันศุกร์นะครับ ก็นอนได้ตามปกตินะฮะ ใช่ไหมครับ
ให้ดูกันชัดๆนะครับ น้องค่อนข้างจะห่วงไข่นะครับตะกี้ ทำความสะอาดนิดนึงน้องเขาไล่กัด ไล่กัดสำลีนะครับที่เอาไปเช็ด รังเขา ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับร่างกาย เพราะว่าให้กินหนอนนก
ปะ ปะโอรู้ชื่อละ
อืม
โอจะตั้งชื่อน้องว่า ว่า
นี่มีดักแด้หนึ่งตัวแล้วนะ ดักแด้ตัวนี้อันนี้นะครับถ้ามีสีค้ำ ดำๆเลยนะ
ดำดำ
ก็จะกลายไปว่าใกล้ออกแล้วใกล้ออกเป็นตัวแล้ว
และก็จะสามารถให้อาหารได้
ที่จริง สูตรใครสูตรมันนะสำหรับผมผมให้ ให้หนอนนกกินแต่ว่าให้ก็ตัดตัดครึ่งอ่ะ สำหรับบางคนเขาก็จะไม่ให้อาหารเลยแต่ว่าสำหรับผมผมให้นะเพราะว่ามันทำให้ออกไข่ได้เยอะขึ้น
โดยเฉพาะโปรตีน มดต้องการโปรตีนโปรตีนเยอะๆเพื่อ เพราะ อะไรนะ
เอาไว้ผมจะอัปเดตรังอ่าอื่นๆนะครับ
อ๋อ
ที่ได้มาพร้อมๆกับน้องวันนะครับ น้องวันเนี่ยเราถ่ายเป็นช่วงเวลา สองสาม วันถ่ายทีหนึ่ง สองสาม วันสี่วันห้าวันถ่ายทีอะไรเงี้ย เพื่อให้ดูการพัฒนาของมันนะครับว่า ไข่มันไปถึงไหนแล้วณตอนนี้อ่าน้องวันเราจับได้วันที่สิบ มิถุนายน
ยน
วันนี้วันที่สองแล้ว
สองพัน
กี่วันแล้วเนี่ย
วันที่อะไรนะสิบ
สิบมิถุนา
เดือนเดือนกว่า
โอ้พอมาเจออย่างนี้เอ๊ะเดือนนี้มีกี่วัน
เดือนนี้มี
ยนมีสามสิบวัน
ใช่ สามสิบสอง
สิบ ยี่สิบสองวัน
อืม
ยี่สิบสองวัน
ยี่สิบสอง
แต่ตอนนี้ขณะนี้นะครับวันที่ถ่าย วันนี้วันที่สอง จับน้องได้วันที่สิบ อ่ากรกฎาจับอ่าวันนี้ถ่ายวันที่สองอะไรนะ
อืมแต่วันที่สองกรกฎาคม
มิถุนากรกฎาแฮ ถ่ายวันที่สองกรกฎารวมแล้วยี่สิบสองวัน น้องไข่ขนาดนี้นะครับมีระยะดักแด้แล้ว แล้วก็มี อ่าไข่ ระยะเป็นหนอนใกล้เข้าดักแด้ก็มี คือมันก็จะไล่อะครับประมาณ สองสาม วันไข่ทีนึงอะไรเงี้ยครับ มันก็กลายจะเป็นว่า เดี๋ยวพอไอตัวแรกออกมา อีกสัก วันสองวันเอาออกมาอีกแล้วอีกสัก สามสี่ วันออกมาอีกแล้วคือมันจะไล่ๆกันไปอย่างเงี้ยกลายเป็น ถ้าครบอีกเดือนหนึ่งมันก็จะเยอะมาก ซึ่งตอนนี้มีรัง รังอยู่รังหนึ่งนะครับเอ้ยมีอยู่สามรังดิ ที่ว่าครบ จะสองเดือนละ
และจะมีรังหนึ่งที่เป็นใจใกล้ได้หมดทหารแล้ว ใช่ปะ อ๋อโอโรละที่โอจะพูด
อืมอืม
ว่า
อืม
จริงๆในมดตัวเมียมันมีเชื้อตัวผู้อยู่นะ
เอ้าก็ต้องมีสิเขาผสมพันธุ์แล้วไง ถ้าตัวที่ไม่ผสมพันธุ์เขาก็จะไม่
แล้ว
ไม่มีไข่
อืม
หรืออาจจะออกไข่มาเป็น ตัวผู้เพื่อจะมาผสมพันธุ์
อะไรประมาณนี้
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ชัวร์นะเพราะว่าเหมือนได้ความรู้มาจากในกลุ่มนะ ถ้าออกมาแล้วมีเป็นตัวผู้มีปีก อาจจะเป็นไปได้ อันนี้อันนี้ไม่ชัวร์จริงๆแต่ว่าเห็นเขาเขาว่ากันนะ แต่อย่าถามนะว่าเขาคือใคร <laughs> เพราะผมก็ไม่รู้ เขาเล่าว่า อ่า
ว่า
ขณะนี้ก็ จากที่ เลี้ยงมดนะครับ ก็มีหลานตัวดีนะครับกำลังจะมาขอมดหนึ่งรังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดให้หลานนะครับ ไปฝึกเลี้ยงนะครับ
ปอกขี้เถ้า ต้องการหมดงานด้วย ไม
กำลังคิดอยู่ว่าจะให้รังไหนดี
่
จะเอาแบบรังแบบยังไม่มีไหม ยังไม่มีมดทหารไหม
แต่คันไฟอย่าเลย
คันไฟไม่ให้คันไฟยังศึกษาอยู่
คันไฟสั่ง
แต่อันอื่นนี่
มาสรุปไอ้นี้ออกไข่ไหมเนี่ย
คือมันออกนะแต่มันไอ้นี่ไปแล้ว
จนกิน กินเหรอ
นั้น สำหรับน้องวันก็ ประมาณนี้นะกันนะครับ
นี่ไงไข่
มันมีไข่แหละแต่มันมันเหมือน
นี่ไง
เดี๋ยวไข่หายเดี๋ยวก็มาใหม่เดี๋ยวก็อะไรไม่รู้อ่ะงงในตัวเนี้ย
เครียด
งงมากเลย
เครียด เครียดหรือเปล่า
จะเครียดอะไรนักหนา แทบไม่ได้ยุ่งเลยนะ น้องวันเนี่ยตัวเครียดมากกว่าเนี่ยน้องวันเนี่ย ถ่ายบ่อยมาก ตัวอื่นนี่ไม่ค่อยยุ่งแค่เปิดมาดูเนี่ย หรือโอ้ดู โอ้แอบมาดูหรือเปล่า โอ้มาเปิดบ่อยสิ
ไม่ไม่ได้ค่อยเปิดแล้วก็ลืมตลอด
โอเคสำหรับน้องวันวันนี้ขออัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้อีกสัก สองสาม วัน มีโอกาสเดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ดูอีกนะครับ สำหรับคืนนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกด ไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ